สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ สนใจประเมินหรือเทิร์นรถนะครับ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ลิงก์ไลน์ก็ได้ครับ ชวนชมรถใช้งานหนึ่งคันนะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่าง เช็คให้ทุกระบบใช้งานได้ทันทีครับ เจ็ดหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ กับ Honda Civic Dimension ปี สองพันสอง นะครับ เป็น หนึ่งจุดเจ็ด ออโต้นะครับ คันนี้สภาพเรียกว่าเน้นเอาไปใช้งานนะครับ โดยรวมสีไม่สวยภายในไม่สวยนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยเหมาะมากๆนะครับ ราคาเปิดมาก็ดีงามครับ เจ็ดหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ จะส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ คันนี้ขายตามสภาพนะครับ แต่เกียร์เครื่องยนต์ใช้งานได้ครับ ใช้งานได้ปกติ อยู่ใกล้ไปดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ จัดส่งให้กับสมาชิกทั่วประเทศนะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่เน้นหารถใช้งานนะครับ คันนี้ก็แจ้งชัดนะครับว่าสีโดยรวมอาจจะไม่สวยนะครับ ถ้าอยากสวยก็ค่อยเก็บทำนะครับ แต่ถ้าเน้นใช้งานจริงจังใช้ได้เลยครับ คันนี้สภาพโดยรวมใช้งานได้ครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ขายราคาตัดนะครับ ถ้าเขาทำสีเสร็จแล้วเขาน่าจะขายกันแสนต้นๆนะครับ ฉะนั้นคันนี้ก็เหมาะสำหรับใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ Civic Dimension ก็กว้างขวางนั่งสบายนะครับ คันนี้เคยติดแก๊สแล้วนะครับ ถอดออกและเช็คทุกระบบให้เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ รถโดยรวมใช้งานได้ครับ สภาพสีตีว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในก็มีรอยแตกมีรอยร่องรอยของการใช้งานนะครับ ราคานี้สภาพนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบเข้าใจสนใจนะครับ เจ็ดหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ เจรจาต่อรองแจ้งจากช่อง YouTube นะครับ ขอส่วนลดด้วย สมาชิกน่าจะได้รถในราคาที่ย่อมเยาเอาไปใช้งานนะครับ ราคานี้สภาพนี้ได้ Civic นะครับ และ Civic Dimension ตัว อี เอส เนี่ยก็อะไหล่เยอะมากๆนะครับ การซ่อมบำรุงดูแลก็ไม่ยากไม่แรงอย่างที่คิดนะครับ สามารถจะศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ อี เอส หรือ Civic หรือ Dimension ขับหาได้หมดครับ รถสภาพโดยรวมคือใช้งานนะครับ แอร์เย็นฉ่ำระบบไฟปกติใช้งานได้ครับ รถสภาพพร้อมใช้ครับ เอกสารพร้อมโอนภาษีก็ไม่ขาด มีจอมาให้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจอยากได้ไว้ใช้งานนะครับ มีโอกาสมีกำลังค่อยเก็บทำท่านก็ได้รถใช้งานเลยครับ เอาเป็นว่าก็นำเสนอนะครับ อาจจะดูรถสวยๆกันมาเยอะแล้วนะครับ ทีนี้มาดูรถราคาตัดราคาขายเอาไปใช้งานกันดูบ้างนะครับ ว่าสมาชิกจะถูกใจนะครับ ใครที่เข้าใจสนใจนะครับ ตามนี้เลยนะครับ รถใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่ตัดไม่ต่อไม่พลิกไม่คว่ำนะครับ การันตีสภาพเลยครับว่าไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำไม่จมน้ำครับ ฉะนั้นใครที่สนใจเข้าใจในสิ่งที่ผมนำเสนอและอธิบายนะครับ และยิ่งสำหรับคนที่เน้นหารถใช้งานนะครับ คันนี้น่าจะตอบโจทย์ครับ เอาไปใช้งานครับ ใช้ได้เลยครับ กว้างขวางนั่งสบาย โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นรถที่สวยแหละครับ แต่ภาษาของพ่อค้าเขาเรียกว่าราคาตัดนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจชอบอยากได้ไว้ใช้งาน ก็โทรเจรจาสอบถามอยู่ใกล้ไปดูรถเช็ครถทดลองขับนะครับ สีสันโดยรวมก็ริ้วรอยมีครับ สีอาจจะเพี้ยนๆก็ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ แต่ถ้าท่านหารถใช้งานนะครับ ใช้ได้เลยครับ หลังคาก็มีรอยด่างนะครับ ฝากระโปรงก็มีรอยด่างนะครับ เอาเป็นว่าเนี่ยตามเนี่ยครับ ใครชอบเข้าใจ ถ้าอยากได้รถสวยๆ ก็ค่อยเก็บทำเอาใช้ตามทุนใช้ตามงบประมาณครับ ถ้าเน้นหารถใช้งานใช้ได้เลยครับ ก็ฝากไว้เป็นตัวเลือกนะครับ เผื่อมีคนที่ชอบเข้าใจสนใจในสิ่งที่ผมนำเสนอนะครับ เขาเรียกราคาขายตัดพ่อค้ากันนะครับ เอาไปทำสวยเขาทำเสร็จแล้วเขาจะขายกันอยู่แสนต้นๆนะ หนึ่งแสนสองหมื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบและความพร้อมนะครับคันนี้ขอบคุณ